เลิกหาความสุขที่ปลายทาง หลายคนใช้ชีวิตด้วยความหวังว่าจะพบความสุข โดยตั้งเป้าหมายไว้ที่ปลายทาง เช่นการมีเงินมากการประสบความสำเร็จหรือการได้รับการยอมรับ แต่การตามหาความสุขที่ปลายทาง มักทำให้ใจไม่สงบ และไม่เคยได้สัมผัสความสุขจริงในปัจจุบัน ความจริงแล้วความสุขไม่ได้อยู่ที่ปลายทาง แต่ความสุขคือการรู้จักอยู่กับปัจจุบันอย่างแท้จริง ความสุขคือความสงบในใจที่ไม่ขึ้นกับสิ่งใดที่ยังมาไม่ถึง พระพุทธเจ้าตรัสว่า จิตเป็นนายกายเป็นบ่าว ความสุขและทุกข์เกิดขึ้นในใจ ไม่ใช่จากสิ่งภายนอก จงดูใจให้รู้เท่าทันและไม่ยึดติดกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต เมื่อใจติดอยู่กับปลายทาง จะเกิดความวิตกกังวลความเร่งรีบและความไม่พอใจ เพราะใจยังไม่พบความสุขที่แท้จริงในตอนนี้ แต่เมื่อใจหยุดวิ่งตามปลายทาง และหันมาดูแลใจในปัจจุบัน ใจจะพบความสงบและความสุขที่แท้จริง ซึ่งเป็นหลักฐานของชีวิตที่มีความหมาย จงเลิกหาความสุขที่ปลายทาง และเริ่มเรียนรู้ที่จะอยู่กับความสุขในปัจจุบัน เพราะปัจจุบันนี้คือของขวัญที่แท้จริงที่ชีวิตมอบให้ ความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ปลายทาง หลายคนใช้ชีวิตวิ่งไล่ตามความสุขที่ปลายทาง หวังว่าจะมีชีวิตที่ดีขึ้นเมื่อบรรลุเป้าหมายใดเป้าหมายหนึ่ง เช่นความสำเร็จในงานเงินทองหรือความสัมพันธ์ที่สมบูรณ์ แต่แท้จริงแล้วการวิ่งไล่ตามความสุขเช่นนั้น มักนำมาซึ่งความไม่สงบใจ เพราะใจยังไม่รู้จักความสุขในปัจจุบัน ความสุขที่แท้จริงไม่ใช่สิ่งที่จะได้มาในอนาคต แต่เป็นความสงบที่ใจรู้สึกได้ในปัจจุบัน เมื่อใจหยุดยึดติดกับความอยากและความคาดหวัง พระพุทธเจ้าตรัสว่า สุขอยู่ที่ใจไม่ใช่ที่วัตถุ ความสุขแท้จริงเกิดขึ้นเมื่อใจสงบ ไม่ใช่ขึ้นอยู่กับสิ่งภายนอกใดๆ เมื่อตระหนักเช่นนี้จึงเริ่มเห็นว่า ความสุขไม่ได้รอคอยที่ปลายทาง แต่สามารถพบได้ในทุกลมหายใจ ในทุกขณะที่มีสติรู้ตัว การเลิกหาความสุขที่ปลายทาง คือการเลิกวิ่งไล่ตามสิ่งที่จะเกิดขึ้น และหันมาโอบกอดความสุขที่มีอยู่ในปัจจุบันนี้ เมื่อใจรู้จักความสุขในปัจจุบัน ทุกก้าวเดินในชีวิตก็เต็มไปด้วยความหมาย และไม่จำเป็นต้องวิ่งตามความสุขที่ปลายทางอีกต่อไป ความสุขในปัจจุบันที่แท้จริง หลายคนคิดว่าความสุขต้องรอให้ทุกอย่างสมบูรณ์ก่อน รอให้มีเงินมากขึ้น รอให้ได้ตำแหน่งที่สูงขึ้น รอให้มีความรักที่สมบูรณ์แบบ แต่จริงๆแล้วความสุขไม่ใช่เรื่องของอนาคต แต่เป็นเรื่องของปัจจุบันที่ใจรับรู้ ความสุขในปัจจุบันนั้น เป็นความสุขที่ไม่ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขใดๆ เป็นความสุขที่ใจสัมผัสได้แม้ในขณะที่ชีวิตยังไม่สมบูรณ์แบบ ใจที่อยู่กับปัจจุบัน คือใจที่รู้เท่าทันทุกลมหายใจ รู้เท่าทันความคิดความรู้สึกที่ผ่านเข้ามา ไม่ยึดติดไม่วิ่งตามความอยากหรือความกลัว พระพุทธเจ้าตรัสว่า จิตของผู้มีสติย่อมมีความสงบและความสุข การมีสติรู้ตัวในปัจจุบัน เป็นทางไปสู่ความสุขที่แท้จริง ความสุขในปัจจุบันนั้นเกิดจากความสงบ ความสงบเกิดจากใจที่ไม่ว้าวุ่น ไม่ดิ้นรนกับอดีตหรืออนาคต แต่ยอมรับในสิ่งที่เป็นอยู่ การฝึกสติคือการฝึกให้ใจกลับมาอยู่กับปัจจุบัน เป็นการหยุดวิ่งตามความอยาก เป็นการเปิดพื้นที่ว่างในใจให้ความสุขเกิดขึ้นได้ เมื่อใจเต็มไปด้วยสติและความสงบ จะพบว่าความสุขนั้นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เหมือนดอกไม้ที่บานในใจโดยไม่ต้องบังคับ จงฝึกใจให้รู้เท่าทันปัจจุบัน จงเปิดใจรับความสุขในทุกลมหายใจ ความสุขที่แท้จริงนั้นอยู่กับใจในตอนนี้ ไม่ใช่รอคอยที่จะไปถึงปลายทางใดๆ ความสุขในปัจจุบันที่แท้จริง หลายคนเดินทางในชีวิตด้วยความเชื่อว่าความสุขคือจุดหมายปลายทาง เป็นสิ่งที่ต้องไล่ตามต้องวิ่งไปหาต้องอดทนเพื่อให้ได้มา บางคนตั้งเป้าหมายชัดเจนเช่นต้องมีเงินก้อนใหญ่ต้องประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน หรืออาจเป็นความสัมพันธ์ที่สมบูรณ์แบบหรือสถานะทางสังคมที่สูงขึ้น แต่การวิ่งไล่ตามความสุขที่ปลายทางนั้น มักเป็นการวิ่งที่ไม่มีวันสิ้นสุด เพราะใจย่อมยังคงอยากได้อยากมีอยู่เสมอ และเมื่อได้สิ่งหนึ่งก็ยังเกิดความอยากอีกสิ่งหนึ่งตามมา นี่คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ตัณหาหรือความอยากไม่สิ้นสุด มันเหมือนกระแสน้ำที่ไหลไม่หยุด ทำให้ใจไม่เคยสงบ และวิ่งไล่ตามความสุขที่ยังมาไม่ถึงอยู่ตลอดเวลา ความจริงแล้วความสุขที่แท้จริง ไม่ใช่สิ่งที่อยู่ที่ปลายทาง แต่คือสิ่งที่ใจรับรู้ได้ในปัจจุบันนี้ ความสุขที่ไม่ขึ้นกับวัตถุหรือสถานการณ์ภายนอก จงลองพิจารณาดูว่า เมื่ออยู่ในขณะนี้มีอะไรในใจที่ทำให้รู้สึกสงบรู้สึกเบาใจ เพียงแค่รู้เท่าทันลมหายใจเข้าออก เพียงแค่รู้ตัวว่าตอนนี้ใจวุ่นวายเพราะอะไร นั่นคือความสุขอย่างง่ายๆที่หลายคนมองข้าม พระพุทธเจ้าตรัสว่า จิตที่รู้ตัวอยู่เสมอย่อมเป็นผู้มีความสุข คำนี้บอกไปในว่า การมีสติรู้ตัวอยู่กับปัจจุบันเป็นกุญแจสำคัญที่เปิดประตูสู่ความสุข สติคือการรู้เท่าทันไม่หลงลืมในความคิดความรู้สึก ไม่ยึดติดหรือหนีจากสิ่งที่เกิดขึ้น แต่รับรู้และยอมรับอย่างสงบ นี่คือวิธีที่จะช่วยให้ใจหยุดวิ่งและตามความสุขที่ปลายทาง และเริ่มพบความสุขที่เกิดขึ้นในทุกช่วงเวลาของชีวิต ลองนึกถึงเวลาที่เดินอยู่ในสวน ถ้าหากใจยังคงวุ่นวายคิดถึงเรื่องอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นความเครียดที่ทำงานหรือสิ่งที่ต้องทำในวันพรุ่งนี้ จะไม่สามารถรู้สึกถึงความเย็นของลม ไม่สามารถรับรู้ถึงกลิ่นดอกไม้ หรือความสวยงามของใบไม้ แต่ถ้าใจอยู่กับลมหายใจและสัมผัสที่เกิดขึ้นในขณะนั้น จะพบความสุขและความสงบอย่างง่ายดาย ความสุขในปัจจุบันนี้ จึงไม่ใช่ความสุขที่ต้องแลกด้วยความพยายามอย่างหนัก แต่เป็นความสุขที่เกิดจากการปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่น จากการยอมรับและรู้เท่าทันใจตนเอง เหมือนกับดวงอาทิตย์ที่ส่องแสงอยู่เสมอ แม้ฟ้าจะมีเมฆบดบัง แสงยังคงส่องผ่านเมฆอยู่เสมอ ความสุขในใจเช่นเดียวกัน แม้มีเรื่องทุกข์กวนใจบ้าง แต่ความสุขที่แท้จริงอยู่ที่ใจที่รู้ตัวและไม่ถูกเมฆกิเลสบดบัง การจะเข้าถึงความสุขในปัจจุบันได้ จำเป็นต้องฝึกสติฝึกใจให้รู้เท่าทันตนเอง ฝึกให้ใจหยุดนิ่งหยุดความคิดฟุ้งซ่าน และอยู่กับปัจจุบันอย่างแท้จริง เริ่มจากการสังเกตลมหายใจ ค่อยๆหายใจเข้าออกอย่างช้าๆ รู้สึกถึงการเคลื่อนไหวของลมหายใจในร่างกาย ไม่ต้องไปตัดสินหรือเปลี่ยนแปลงอะไร เพียงรู้เท่าทันและยอมรับอย่างสงบ เมื่อตั้งสติอยู่กับลมหายใจจะเกิดช่องว่างในใจ ช่องว่างนี้เป็นที่ให้ความสุขและความสงบเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ นี่คือจุดเริ่มต้นของความสุขที่แท้จริง ที่ไม่ใช่สิ่งที่ต้องวิ่งตามหรือสะสม แต่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ในทุกขณะของชีวิต จงหยุดวิ่งตามความสุขที่ปลายทาง จงเปิดใจและฝึกสติอยู่กับปัจจุบันนี้ ความสุขแท้จริงจะเกิดขึ้นอย่างสงบลึก และชีวิตจะเต็มไปด้วยความหมายที่แท้จริง ใจที่ตื่นรู้ความสุขที่ยั่งยืน เมื่อใจตื่นรู้คือใจที่ไม่ถูกความอยากความหลงความกลัวครอบงำ เป็นใจที่รู้เท่าทันสิ่งที่เกิดขึ้นภายในและภายนอก ใจเช่นนี้เป็นใจที่พบความสุขอย่างแท้จริงและยั่งยืน ความสุขที่ได้จากความตื่นรู้ไม่ใช่ความสุขชั่วคราว แต่เป็นความสุขที่มั่นคงแน่นอน เหมือนภูเขาที่ไม่หวั่นไหวแม้ลมพายุจะโหมกระหน่ำ พระพุทธเจ้าตรัสว่า สติปัฏฐานสี่คือหนทางสู่ความตื่นรู้ คือการตั้งใจรู้ตัวในทุกอิริยาบถ รู้ตัวในกายเวทนาจิตและธรรมที่เกิดขึ้น การตั้งสติรู้ตัวในกายคือรู้เท่าทันความเคลื่อนไหวของร่างกาย ไม่ว่าจะเดินยืนนั่งหรือนอน การรู้ตัวในเวทนาคือรู้เท่าทันความรู้สึกที่เกิดขึ้น สุขทุกข์หรือความเฉยเมย การรู้ตัวในจิตคือรู้เท่าทันความคิดความรู้สึกภายในใจ และการรู้ตัวในธรรมคือรู้เท่าทันสภาพธรรมต่างๆที่เกิดขึ้น เช่นความอยากความโกรธความหลง เมื่อตั้งสติในสี่อิริยาบถนี้อย่างต่อเนื่อง ใจจะค่อยๆปลดปล่อยจากความยึดมั่นถือมั่น ความทุกข์จากกิเลสจะลดลง ใจจึงค่อยๆตื่นจากความหลง พบกับความสงบและความสุขที่ยั่งยืน ลองสังเกตใจในช่วงเวลาที่มีความเครียด ถ้าใจวุ่นวายและไม่รู้ตัว ความเครียดจะก่อตัวและทำร้ายใจอย่างหนัก แต่ถ้าฝึกสติรู้ตัวอยู่เสมอ จะเห็นความเครียดนั้นอย่างชัดเจน และไม่ยอมให้ความเครียดนั้นควบคุมใจได้ นี่คือพลังของใจที่ตื่นรู้ ใจที่ไม่ถูกความทุกข์มาบดบัง แต่ยืนหยัดอยู่เหนือความเปลี่ยนแปลงของโลกภายนอก ความสุขที่แท้จริงจึงเกิดจากใจที่ตื่นรู้ ไม่ใช่จากสิ่งภายนอกที่เปลี่ยนแปลงได้ เพราะใจที่ตื่นรู้ย่อมอยู่เหนือความวุ่นวายทั้งปวง จงฝึกสติรู้ตัวในชีวิตประจำวัน ตั้งแต่ลมหายใจแรกของวันจนถึงลมหายใจสุดท้าย ใจที่ตื่นรู้จะเป็นเส้นทางนำไปสู่ความสุขที่แท้จริงและยั่งยืน ปลดปล่อยจากกิเลสใจเป็นอิสระ กิเลสคือสาเหตุหลักที่ทำให้ใจทุกข์ เป็นเหมือนโซ่ตรวนที่รัดรึงใจไว้ไม่ให้เป็นอิสระ จนกว่าใจจะรู้ทันและปลดปล่อยตัวเองออกมา ใจที่ยังถูกกิเลสครอบงำ ยังคงดิ้นรนวิ่งไล่ตามความสุขที่ปลายทาง และต้องแบกรับความทุกข์ที่เกิดจากความอยากไม่พอใจและความหลง พระพุทธเจ้าตรัสว่า ความไม่ยึดมั่นถือมั่นคือทางสู่ความสงบ หมายถึงการปล่อยวางความยึดติดในรูปรสกลิ่นเสียง สัมผัส และแม้แต่ความคิดความรู้สึกในใจ เมื่อใจฝึกปล่อยวางจากความยึดมั่นถือมั่น จะเกิดความสงบที่แท้จริง ความสงบนี้ไม่ใช่ความเฉยชา แต่เป็นความสงบที่มีปัญญารู้เท่าทันสิ่งที่เกิดขึ้นในใจ ลองนึกถึงคนที่ยึดติดกับความเห็นของตนเอง ย่อมเกิดความทุกข์เมื่อต้องเผชิญกับความคิดเห็นที่แตกต่าง แต่ถ้าฝึกใจให้ปล่อยวาง จะไม่ยึดติดไม่ถกเถียงจนเกิดความขัดแย้ง ใจจะเบาและสงบขึ้นมาก การปล่อยวางกิเลสในใจจึงเป็นการปลดปล่อยตัวเอง จากพันธนาการของความอยากความโกรธความหลง เริ่มจากการมีสติรู้ตัวในทุกขณะ เมื่อตระหนักเห็นกิเลสในใจ ให้หยุดและไม่ตามมันไป ไม่ด่วนตัดสินหรือปฏิเสธ แต่เพียงรู้ว่านี่คือความอยาก หรือนี่คือความโกรธ ใจจะค่อยๆผ่อนคลายลง ด้วยการฝึกเช่นนี้ ใจจะเป็นอิสระจากกิเลสทีละน้อย จนในที่สุดใจจะไม่ถูกกิเลสครอบงำอีกต่อไป เมื่อใจเป็นอิสระ ความสุขที่แท้จริงจึงเกิดขึ้นอย่างมั่นคง ไม่มีความทุกข์ใดจะเข้าถึงใจได้อีก รู้ทันความคิดใจก็ปลอดภัย ความคิดในใจเป็นเหมือนกระแสน้ำที่ไหลไม่หยุด บางครั้งเป็นความคิดที่สร้างความสุข บางครั้งเป็นความคิดที่นำพาความทุกข์มาให้ แต่ถ้าไม่รู้เท่าทันความคิด ก็เหมือนปล่อยใจให้ล่องลอยไปตามกระแสน้ำ จนใจวุ่นวายและไม่สงบ พระพุทธเจ้าตรัสว่า ผู้รู้ทันความคิดย่อมไม่ถูกความคิดหลอกลวง นี่คือความหมายของการรู้ทันใจ รู้ทันความคิดคือการไม่หลงเชื่อและไม่ยึดติด แต่สังเกตความคิดอย่างเป็นกลาง ไม่ตามใจความคิดไปอย่างไม่รู้ตัว ลองสังเกตเวลาที่คิดฟุ้งซ่าน ถ้าใจไม่รู้ทันความคิดจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ในใจ ทำให้ใจวิตกกังวลหรือโกรธเคือง แต่ถ้ารู้ทันจะเห็นว่าความคิดเป็นเพียงภาพลวงตา ผ่านเข้ามาแล้วผ่านไป เมื่อรู้ทันความคิด ใจจะมีความปลอดภัย เหมือนคนที่อยู่บนภูเขาสูง มองเห็นเมฆหมอกผ่านไปโดยไม่ถูกกลืนกิน ฝึกตั้งสติในทุกขณะ เมื่อตระหนักเห็นความคิดให้หยุดและสังเกต ไม่ตัดสินไม่วิ่งตาม แต่ปล่อยให้ความคิดไหลผ่านไปอย่างอิสระ ด้วยการฝึกนี้ ใจจะไม่ถูกความคิดหลอกลวง และจะเกิดความสงบลึกในใจ จงฝึกรู้ทันความคิด เพื่อใจที่ปลอดภัยและสุขสงบอย่างแท้จริง ไม่ยึดติดคือเสรีภาพของใจ ความทุกข์ส่วนใหญ่เกิดจากการยึดติด ยึดติดกับสิ่งของความคิดความรู้สึกหรือแม้แต่ตัวตนของเราเอง เมื่อยึดติดใจจะกลายเป็นทาสของสิ่งเหล่านั้น และถูกควบคุมโดยความอยากและความกลัว เสรีภาพของใจคือการปลดปล่อยจากความยึดติดเหล่านั้น ใจที่ปล่อยวางย่อมเป็นใจที่เป็นอิสระ และพบกับความสุขอย่างแท้จริง พระพุทธเจ้าตรัสว่า ผู้ที่ไม่ยึดถือในสิ่งใดย่อมไม่ทุกข์ หมายถึงผู้ที่ปล่อยวางจากความยึดมั่นถือมั่นในทุกสิ่ง การไม่ยึดติดไม่ใช่ความไม่ใส่ใจ แต่คือความเข้าใจในความไม่เที่ยงของทุกสิ่ง เข้าใจว่าทุกสิ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป และไม่ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใดเลย ลองพิจารณาเวลาที่เกิดความโกรธ ถ้ายึดติดกับความโกรธนั้น ใจจะเจ็บปวดและทุกข์ทรมาน แต่ถ้าใจไม่ยึดติด ความโกรธจะผ่านไปอย่างรวดเร็ว และใจจะกลับมาสงบได้ ใจที่ไม่ยึดติดย่อมมีเสรีภาพ เสรีภาพในการเลือกที่จะไม่ทุกข์ เสรีภาพในการมีชีวิตอย่างเต็มที่ในปัจจุบัน ฝึกสติรู้ทันความยึดติด เมื่อตระหนักเห็นใจยึดติดให้หยุดและตั้งคำถามกับตัวเองว่า สิ่งนี้จริงๆแล้วสำคัญแค่ไหน และปล่อยวางอย่างใจเย็น ด้วยการฝึกเช่นนี้ ใจจะเป็นอิสระจากพันธนาการของความยึดติด และพบกับความสุขที่แท้จริง จงปลดปล่อยใจจากความยึดติด เพื่อเสรีภาพและความสุขที่ยั่งยืน การให้อภัยคือการปลดปล่อยใจ ความโกรธและความแค้นเป็นกิเลสที่หนักหน่วง มันผูกใจไว้กับความเจ็บปวดและทุกข์ทรมาน การให้อภัยจึงเป็นการปลดปล่อยใจจากพันธนาการนั้น ไม่ใช่เพื่อคนอื่นแต่เพื่อใจของตัวเอง ใจที่ไม่ให้อภัยคือใจที่ยังถูกความทุกข์ครอบงำ ใจที่ให้อภัยคือใจที่เริ่มเดินทางสู่ความสงบและเสรีภาพ พระพุทธเจ้าตรัสว่า ความโกรธไม่เคยดับด้วยความโกรธแต่ดับด้วยความไม่โกรธ นั่นคือการปล่อยวางและให้อภัย การให้อภัยไม่ได้หมายความว่าต้องลืมสิ่งที่เกิดขึ้น แต่หมายถึงการไม่ยึดติดกับความโกรธและความแค้น ใจไม่ยอมถูกจับอยู่ในความทุกข์จากอดีต ลองนึกถึงคนที่โกรธใครสักคน ถ้ายังยึดติดกับความโกรธนั้น จะเหมือนถือก้อนถ่านร้อนและหวังให้คนอื่นเจ็บปวด แต่เมื่อใจให้อภัยก็เหมือนวางก้อนถ่านนั้นลง และรู้สึกเบาใจขึ้นมาก การให้อภัยจึงเป็นการทำความสะอาดใจ เพื่อให้ใจบริสุทธิ์และสงบ เริ่มจากการมีสติรู้ทันความโกรธ และให้เวลาใจได้ปล่อยวาง พูดกับใจว่า ขอให้อภัย โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน ด้วยการฝึกนี้ ใจจะค่อยๆปลดปล่อยความเจ็บปวด และพบกับความสงบลึก ให้อภัยคือการปลดปล่อยใจ เป็นหนทางสู่ความสุขที่แท้จริงและยั่งยืน ความสุขแท้อยู่ที่ใจไม่อยู่ที่ภายนอก หลายคนตามหาความสุขจากสิ่งภายนอก เงินทองชื่อเสียงความสำเร็จหรือความสัมพันธ์ แต่สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งไม่เที่ยง เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาและเหตุปัจจัย ความสุขที่แท้จริงไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งภายนอก แต่เกิดขึ้นจากใจที่สงบและตื่นรู้ พระพุทธเจ้าตรัสว่า ความสุขนั้นเกิดจากใจที่ไม่ยึดมั่นถือมั่น ใจที่ไม่ยึดติดจึงเป็นใจที่สุขแท้จริง เมื่อใจไม่ยึดมั่นในสิ่งใด จะไม่หวั่นไหวเมื่อสิ่งเหล่านั้นเปลี่ยนไป ใจจะสงบเย็นและเปิดกว้างต่อสิ่งที่เกิดขึ้น ลองสังเกตใจเมื่อต้องเผชิญกับความล้มเหลว ถ้าใจยึดติดจะรู้สึกทุกข์และเจ็บปวด แต่ถ้าใจปล่อยวางจะยอมรับสิ่งนั้นอย่างเข้าใจ และพร้อมที่จะก้าวเดินต่อไปด้วยความสงบ ความสุขแท้เกิดจากใจที่เป็นอิสระ ไม่ถูกพันธนาการด้วยความอยากหรือความกลัว ฝึกใจให้ตื่นรู้ในปัจจุบันขณะ รู้เท่าทันความเปลี่ยนแปลงของสิ่งต่างๆ และปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่น ด้วยใจเช่นนี้ ความสุขแท้จริงจะปรากฏขึ้นในทุกขณะของชีวิต ความสุขแท้อยู่ที่ใจ ไม่ใช่ที่สิ่งภายนอก เมื่อใจตื่นรู้และปล่อยวาง ความสุขยั่งยืนก็เกิดขึ้นในใจ ใจตื่นคือจุดจบของกิเลส กิเลสไม่เคยหยุดเคลื่อนไหว แต่ใจที่ตื่นแล้วจะไม่หลงตามกิเลสไปอีก ใจตื่นคือใจที่รู้เท่าทันความจริงของสิ่งทั้งปวง ใจตื่นไม่ใช่เพียงแค่รู้สึกตัว แต่เป็นการรู้ลึกถึงความไม่เที่ยง ความไม่ถาวรของทุกสิ่ง และความไม่ใช่ตัวตนของสิ่งที่เกิดขึ้น พระพุทธเจ้าตรัสว่า ผู้ตื่นแล้วไม่ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใด เพราะใจนั้นรู้ชัดว่าทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป เมื่อใจตื่น จะเห็นกิเลสเป็นเพียงลมพัดผ่าน ไม่ยึดติดไม่หนีไม่ใช่ตัวตน จึงไม่เกิดทุกข์จากกิเลสนั้นอีก ลองนึกถึงคนที่เฝ้าดูความโกรธในใจอย่างมีสติ ไม่ด่วนตอบโต้หรือยอมจำนน แต่เฝ้าดูด้วยใจที่ตื่นรู้ ความโกรธนั้นจะลดลงและดับไปในที่สุด ใจที่ตื่นคือใจที่ปลอดโปร่ง ไม่ถูกพันธนาการจากความอยากความโกรธหรือความหลง ฝึกสติสมาธิอย่างต่อเนื่อง ตั้งใจรู้เท่าทันทุกลมหายใจ ทุกความคิดและทุกอารมณ์ที่เกิดขึ้น ใจที่ตื่นจะไม่ถูกกิเลสครอบงำ และเดินบนหนทางแห่งความสงบและอิสรภาพ กิเลสจะไม่หยุด แต่ใจตื่นเท่านั้นที่ยุติกิเลสได้ จงฝึกใจให้ตื่นอยู่เสมอ เพื่อชีวิตที่ปลอดภัยและสงบสุขอย่างแท้จริง